สวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาดูช่องนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวกล่องของ Eldlich นะครับ เป็นหนึ่งใน สามบล็อกที่เป็น starter เริ่มต้นนะครับ จะมีของ Eldlich แล้วก็มีของ Cyber Dragon แล้วก็ของ Evil Twin นะครับ โดย วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวของกล่อง Eldlich นะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แต่กล่องนี้ก็ออกมานานสักพักแล้วเหมือนกันนะครับ พอดี เพิ่ง ซื้อมานะครับ พอดีเพิ่งซื้อมาเมื่อไม่นานมานี้เอง ตอนแรกลังเลว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี แต่สุดท้ายก็ซื้อไม่ดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างให้ของคุ้มอยู่ครับ เพราะว่าเราสามารถ เล่นหนึ่งซื้อมาหนึ่งกล่องแล้วสามารถเล่นได้เลยครับ โดย ทางกล่องนี้สามารถซื้อได้ทางจากเพจของ Modern Card ได้เลยนะครับสำหรับการสนับสนับสนุนของแท้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเลยนะฮะ อืม กล่องก็ค่อนข้าง แพ็คมาแน่นอยู่พอสมควรนะฮะ อืม อ๋อ กล่องนี้เอง แต่ว่าเพิ่งสังเกตนะครับว่าตัวกล่องของ ตัวกล่องของ Eldlich เนี่ยมันจะเล็กกว่าของพวก starter ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโลกมืดเนี่ยฮะ ถ้าลองเอามาเทียบกันดูอันนี้ก็ถือว่า เล็กกว่ากันมากนะครับ หรือว่าจะเป็น starter deck ของ Ice Barrier นะครับ ว่ามันก็ขนาดก็เล็กเหมือนกันนะครับ เหมือนเขาทำมาประหยัดเนื้อที่หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ สงสัยน่าจะไม่ได้แถม playmat มาให้มั้งฮะ ก็เลยเป็นสภาพเล็กๆแบบนี้นะฮะ อ่า โดยเรามาแกะกล่องดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง อ่าโอเค อ่า อ๋อ เออ ชอบการแพ็กเกจของเขานะ มันมีกล่องแบบนี้มาให้ด้วย โอเคครับ มาถึงหน้ากล่องของเราครับ เป็นลุงทองครับ เอลดิท ส่วนวิธีการแกะก็ อืม อ๋อ แกะอย่างนี้ได้เลยนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นเอลดิสนะครับ แน่นอนเลยแล้วครับ ต้องให้มาอยู่แล้วครับ โดยเป็นเอลดิสอักษรทอง แล้วก็แบบ น่าจะเป็น เอส อาร์ นะครับ แล้วก็เป็นเอลดิสแบบ common ธรรมดานะครับ มีให้มาด้วยกันสามใบเลยนะครับ แล้วก็มีตัวของ Doom King นะครับ น่าจะเป็นตัวของเอาไว้เล่นกับตัวของ Zombie World นะครับ แล้วมีอันนี้ตัวเสิร์ช Zombie World ให้อุระละมาสองใบนะฮะ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ แล้วก็มีครับปราสาททองของเป็นแบบเป็นเวทเป็นเวทนะครับ ให้มาสองใบ การ์ดเวทเอลดิทให้มาสามใบ อันนี้ก็ให้มาหนึ่งใบ อาร์ Zombie World ให้มาแล้วหนึ่งใบ ไห อ่า ไหดีครับ อันนี้ให้มาทั้งสองใบ โอ้ อันนี้ด้วยฮะ อันนี้โดน limit หนึ่งนะฮะ ไว้เราไว้ไม่ต้องสุ่มเลือกนะครับ ต่างจาก pot อันนี้นะครับ แล้วก็มีถมสุสานหนึ่งใบ อันนี้ก็ถมเวทกับดัก Lightning Storm Cosmic Cyclone กับดักเอลดิทปกติให้มาสามใบ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะฮะ ม้าสามอะดีมากเลยนะครับ ความสามารถของมันก็คือถ้าเราควบคุมเอลดิดอยู่อะเราสามารถทำลายการ์ดที่หงายหน้าของสนามฝ่ายตรงข้ามได้ฟรีใบหนึ่งเลยนะฮะ แล้วมีตัวของโจรสลัด โจรสลัดให้มาสองไว้ move counter หนึ่ง เคาน์เตอร์ของเอลดิดหนึ่งแล้วก็เคาน์เตอร์ธรรมดาหนึ่ง skill เดนให้มาหนึ่ง แล้วก็พวกตัวของฝัดเกต ต่างๆนะฮะ ก็ให้มาอย่างละหนึ่งก็ถือว่าดีอยู่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ กับดักของด็อกมาติก้าก็ถือว่าให้มาหนึ่งครับ น้ำแตกให้มาสอง อ๋อให้อินฟิไปด้วยฮะ อินฟิก็ให้มาสองเช่นกันฮะ แล้วก็มีตัวของ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของสามัญนะครับ ที่เอาไว้สำหรับในการถมจาก Extra Deck เพื่อทำการยิงแผงอีกฝ่ายนะครับ ให้ตัวของนกสองหัวมาด้วยนะฮะ เอ็กซีธรรมดาตัวไป อ่ามีกูสตาฟแมกนัมทั้งแบบธรรมดา แล้วก็แบบ ดัมเบอร์ แล้วก็แบบล่างอัปเกรด อ่า แถมเอซุสมาให้ด้วย อ่า แล้วก็เป็นตัวของพวกลิงก์สามัญนะครับ ของ ลิงก์สไปเดอร์ ลิงก์แวมไพร์ แล้วก็ไนท์แมร์ฟินิกนะฮะ โอเค ในตัวของบล็อกนี้เราก็สามารถเอามาจัดเล่นได้เลยนะโดยเพียงแค่เราซื้ออะไหล่เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยฮะผมซื้ออะไหล่เตรียมมาไว้แล้ว ไม่สลับพร้อมเล่นเลยฮะ โดยผมจะเล่นเป็นพวกสายฟิวชั่นเป็นหลักนะครับ โดยหลักๆก็จะใส่พวกของยิบๆย่อยๆอย่างนี้มา เช่นตัวของ Eldlich Fusion สามตัว พวกตัวของฟิวชั่นที่ไว้เล่นกับ Super Fusion ได้นะครับ มันจะมีของตัวของไฟกอดดากอน สตาร์เวนอม แล้วก็ตัวของพวกตระกูลพีดาแพน แล้วก็ตัวพวกหมาหนองน้ำ อันนี้แล้วแต่คนครับว่าเขาจะจัดเพิ่มยังไงนะฮะ อันนี้ผมแค่ซื้อมาคละๆกันเฉยๆ แต่ความจริงในบล็อกนี้มันควรจะแถมพวกของโกเซนแมทมาให้ด้วย ก็น่าจะดีเหมือนกัน อินฟี่เขาให้มาสองใบผมเลยซื้อเพิ่มมาใบหนึ่งฮะ จะได้ดีเหมือนกันฮะ แล้วก็ Super Fusion แน่นอนแล้วของสามัญ ชี้นิ้ว เสียดายนะฮะที่ในบล็อกของเอลดิทเขาไม่ได้แถมตัวของเวทฟิวชั่นเอลดิทมาให้ด้วยนะฮะ เราต้องมาซื้อแยกอีกทีหนึ่ง และนี่ฮะลุงทองอะอักษรทอง เอส อาร์ สามใบกันไปเลยฮะ อันนี้ซื้อแยกมาอีกทีหนึ่งฮะ ก็สามารถจัดพร้อมเล่นได้เลยฮะ ทีนี้เราก็จะได้บอกลาเอลดิทแปลไทยของผมสักทีนะครับ ที่หลังจากเล่นมาหลายปีในที่สุดผมก็มีแท้กับเขาทีโดยที่ได้ในราคาที่ถือว่าคุ้มมากๆเลยฮะ โอเค งั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าฮะ สวัสดีฮะ อ่ะพอผมลองมาตรวจเช็คดูแล้วก็คือของยังส่งมาไม่ครบก็คือขาดตกนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ก็คือ ถ่ายสคริปต์ข้ามวันมาเลยนะครับ ว่าเราจัด deck เอลดิทยังไงบ้างนะครับ ในฉบับของผมมาดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ คลิปจะได้ไม่สั้นจนเกินไปนะครับ หลังจากที่เราเล่นเอลดิทแปลไทยมานานแสนนานในที่สุดเราก็มีแท้กับเขาสักทีนะครับ มาดูนะครับว่าเราผมอะเราหรือผมเนี่ยนะฮะจัด deck ยังไงบ้างนะฮะ มาเริ่มมาแรกนะครับเอลดิท ใส่มาอย่างละสามฮะ อันนี้ซื้อแยกมาเป็นกรอบทองอันนี้ตอนที่เห็นตรงที่ข้ามต้นไปแล้วนะครับ มีกรอบทองสามใบ ไคจู ไคจูเผาเครื่องจักรหนึ่งใบ อ่าแล้วก็มีอุกกาบาตนิมิลุหนึ่งใบ แล้วต่อด้วยไข่ลา ไข่ลาหนึ่งใบ เวทฟิวชั่นเอลดิทหนึ่งใบ การ์ดเวทของเอลดิทที่ไว้สเปรย์เอลดิทจากในหลุมหรือบนมือได้หนึ่งใบ เวทปราสาททองเอลดิทหนึ่งใบ หาเวทฟิลหนึ่งใบ ซอมบี้เวิลด์สามใบ เวทสเปรย์เอลดิทจากใน deck หนึ่งใบ ซูเปอร์ฟิวชั่นใส่มาสองใบ ชี้นิ้วสอง แล้วก็ตัวของ พวกของล็อกบอร์ดนะครับ ใส่มาอย่างละหนึ่งครับ ทั้งล็อกธาตุล็อกเผ่า แล้วก็ skill เดมใส่มาหนึ่งใบ การ์ดสเปรย์เอลดิทที่เป็นประเภทกับดักสามใบ ม้าสาม โจรสลัดสอง แล้วก็หมาหนึ่งใบ อันนี้คือของที่ตกหล่นนะฮะ อันนี้ครับ อันนี้เป็นของเฉพาะของผมเองผมเองนะฮะวงแหวนระเบิดใส่มาสามใบนะฮะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนขำๆ เอาไว้ระเบิดผีชีพเล่นๆนะ และนี่ฮะ อีเวลลี่แมทใส่มาสามใบ พระเจ้าสาม แล้วก็เคาน์เตอร์ของเอลดิทหนึ่งใบ อ่า นี่ก็ตัวของ main deck นะครับ ทีนี้เรามาดูของ Extra Deck กันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่า มีตัวของกุสตาฟแมกนัม ร่างอัปเกรด ร่าง number แล้วก็ร่างธรรมดา เอลดิทฟิวชั่นใส่มาสามใบ ไฟก็อดดากอน หนึ่งใบ สตาร์เวนอมหนึ่งใบ พีดาแพนสามหัวหนึ่งใบ อันนี้ของตระกูลพีดาแพน ที่ฟิวชั่นระหว่างธาตุมืดกับเผ่าฟิวชั่นกับธาตุไอ้ประเภทฟิวชั่นนะครับ ใส่มาหนึ่งใบ นกสองหัวหนึ่งใบ มารหนองน้ำ อ๋อไม่ใช่มารหนองน้ำสิ มังกรหนองน้ำหนึ่งใบ อ่า Ignister Golem หนึ่งใบ เอาไว้ฟิวชั่นกับพวกลิงก์นะฮะ แล้วก็ตัวของนี่ครับขาดไปไม่ได้ฮะซอมบี้ มังกรซอมบี้ครับใส่มาหนึ่งใบ แล้วก็จบท้ายด้วย ของตัว Guard Dragon นะครับ เอาไว้จับกินพวกเรียกลิงก์เยอะๆนะครับ จับกินลิงก์สามตัวในฝั่งตรงข้ามได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะถือว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับคลิปการรีวิวบล็อก Eldlich นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจ สนับสนุนของแท้นะครับ อย่าลืมไปที่เพจของทาง Modern Cards นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้างั้นก็ขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ